เมื่อลูกมีไข้ การเช็ดตัวอย่างถูกวิธีเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เด็กรู้สึกสบายตัว แต่การดูแลไข้ในเด็กอาจเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ปกครองหดหู่หายใจเช่นกัน หมอเด็กให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลเด็กที่มีไข้ ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการแพทย์ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลไข้ในเด็ก ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยและสร้างความกังวลให้กับผู้ปกครองการเช็ดตัวเด็กอย่างถูกวิธีเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดไข้และทำให้เด็กรู้สึกสบายตัวอย่างไรก็ตาม การดูแลไข้ไม่ได้หมายความว่าต้องลดไข้ตลอดเวลาหากเด็กยังสบายดี การลดไข้อย่างมากเกินไปอาจไม่จำเป็นแต่การเช็ดตัวอาจช่วยลดไข้ได้เร็วกว่าใช้ยาอย่างเดียวในช่วงแรกๆ วิธีการลดไข้ในเด็ก การใช้ยาพาราเซตามอลตามน้ำหนักตัวเด็ก นี่เป็นวิธีที่แนะนำในการลดไข้แต่ควรให้ตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อปริมาณที่เหมาะสม การเช็ดตัวเด็ก วิธีนี้เป็นวิธีเสริมที่ช่วยลดไข้ได้เร็วขึ้นในชั่วโมงแรกๆ แต่ควรทำอย่างถูกวิธีเช่น การเช็ดด้วยน้ำอุณหภูมิห้องที่เบามือและหลีกเลี่ยงการใช้น้ำเย็นจัดหรือแอลกอฮอล์ ข้อควรระวัง การเช็ดตัวไม่ถูกวิธีอาจทำให้เด็กหนาวสั่น หรือก่อให้เกิดความไม่สบายตัว ดังนั้น การเช็ดตัวควรทำอย่างเบามือและหลีกเลี่ยงการใช้น้ำเย็นเกินไป การใช้ยา การใช้ยาลดไข้เช่น เอ็น เอส เอ ดี เอส เช่นไอบูโปรเฟน ควรหลีกเลี่ยงในเด็กที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคไต หรือโรคตับการใช้ยาควรตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อประโยชน์สูงสุดและป้องกันอาการข้างเคียง การดูแลเบื้องต้น การดูแลเด็กที่มีไข้รวมถึงการให้ยาลดไข้ การดื่มน้ำเพียงพอ และการสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมการอยู่ในห้องที่มีอากาศถ่ายเทก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างไรก็ตาม การมีไข้ไม่ได้หมายความว่าต้องกังวลมาก หากเด็กยังสามารถเล่นและกินได้ปกติ การมีไข้ไม่ได้เป็นอันตราย เมื่อใดควรพบแพทย์ หากเด็กมีอาการผิดปกติเช่นอายุต่ำกว่า สาม เดือน มีอาการซึมหรือหอบหายใจ มีผื่น หรือจุดแดง หรือไข้ไม่ลดใน สองถึงสาม วัน ควรพาลูกไปพบแพทย์ทันที และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเช็ดตัวเด็กอาจเป็นเรื่องง่าย แต่การทำอย่างถูกวิธี และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเด็กเป็นสิ่งสำคัญหากเด็กรู้สึกไม่สบายตัวหรือหนาวสั่นเมื่อเช็ดตัว ควรหยุดการเช็ด และปรับวิธีการคุณเคยพบปัญหาในการดูแลเด็กที่มีไข้หรือไม่ คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเช็ดตัวเด็ก อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนี้